ไอเดียเรื่องการสร้างบริษัทมูลค่าพันล้านด้วยตัวเพียงคนเดียวปี 2025 คุณมีโอกาสทำได้แล้วนะ เพราะว่า AI ในปี 2025 เนี้ยมันมาพร้อมกับคำศัพท์ใหม่เลยคือคำว่า personal army คนที่เก่ง AI คนเดียวสามารถที่จะสร้างผลงานได้เท่ากับกองทัพทั้งกองทัพ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็คือเส้นแบ่งของเทคโนโลยีคัดสรรว่าใครจะรอดได้แบบรุ่งโรจน์แล้วใครจะไม่รอดแบบรุ่งริ่ง แล้วบอกเลยว่ากฎของเทคโนโลยีคัดสรรเนี่ยมันไม่ต่างจากการคัดสรรแบบเดิมๆเลยก็คือว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้ เพียงแต่คำว่าแข็งแกร่งในยุคที่วิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตมาจนถึงตอนนี้ กับแข็งแกร่งในยุคเทคโนโลยีคัดสรรไม่เหมือนกัน ไม่มีอะไรเหมือนกับที่เราเคยเข้าใจมาก่อนเลยค่ะคลิปนี้ทรายจะอธิบายให้ฟังว่าความแข็งแกร่งในยุค AI มันแปลว่าอะไร ซึ่งมันไม่เหมือนกับที่คุณเคยเข้าใจมาแน่นอน และถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นปีทรายบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่านี่คือพิมพ์เขียวของการที่เราจะรุ่งโรจน์แบบไร้ขีดจำกัด และเป็นพิมพ์เขียวของการอยู่รอดในยุควิวัฒนาการของ AI ด้วยค่ะ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนข้อมูลของคลิปนี้ ไม่ต้องสแกนมานะคะ เพราะว่าคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีค่ะ BaNANA และ Studio7 ค่ะ ที่มาพร้อมกับข่าวดีว่าใครที่มีรายได้เกิน 150,000 บาทหลังลดหย่อนภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วจะต้องมีหน้าที่จ่ายภาษีแล้วก็ตอนนี้ไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี 2568 กันได้กับ Easy E-Receipt ค่ะ ใครเป็นสาย gadget แล้วอยากได้อะไรใหม่ๆ ตอนนี้ไปถอยเลยมันคุ้มที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone MacBook Samsung วิ่งไปได้เลยนะคะที่หน้าร้าน BaNANA และ Studio7 ค่ะ เพราะนอกจากคุณจะได้โปรโมชั่นดีๆ แล้วมันยังชัวร์ด้วยค่ะว่าคุณจะได้ Easy E-Receipt ไปสำหรับลดหย่อนภาษีแน่นอน และถามว่าจะไปตอนไหนดี มันต้องไปตอนนี้เลยสิคะ เพราะว่าสิทธินี้มันใช้ได้แค่ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เท่านั้นนะ แต่อธิบายนิดนึง Easy E-Receipt สำหรับลดหย่อนภาษีเนี่ยมันสามารถลดหย่อนได้สูงสุด 50,000 บาท แต่สินค้าทั่วไปลดหย่อนได้แค่ 30,000 บาท แล้วไม่ว่าจะเป็น BaNANA หรือว่า Studio7 เนี่ยมันบอแมนโอท็อปเด้อมันลดหย่อนได้แค่ 30,000 บาท ถ้าอยากได้อีก 20,000 ก็จะต้องไปซื้อสินค้า โอท็อปอย่าไปโวยวายว่า เฮ้ย ฉันซื้อยอดนี้ฉันจะเอา Easy E-Receipt ลดหย่อน 50,000 บาทหน้าช็อป อย่าทำให้เขา เดี๋ยวแปะลิงก์รายละเอียดสรรพากรเอาไว้ให้ในแคปชั่น มาต่อกันที่พิมพ์เขียวของการอยู่รอดแบบรุ่งโรจน์ในยุคของ AI 2025 กันก่อนเลยนะคะทรายจะเล่าให้ฟังว่าถ้าใครไม่เป็น AI นาทีนี้อย่าว่าแต่เป็น ถ้าใครไม่เชี่ยวชาญ AI ในปีนี้แย่เลยค่ะ ข้อมูลจาก McKinsey บอกเลยว่าตำแหน่งงานที่มนุษย์ทุกคนกำลังทำอยู่วันนี้ตอนนี้ 50% หรือครึ่งหนึ่งจะเสียให้กับ AI ทั้งหมดในปี 2030 ค่ะ และวิจัยจาก Bain and Company ยังบอกด้วยนะคะว่าไอ้ที่รอดมาอีกที่เหลือ 50% เนี่ยที่มนุษย์ยังทำได้ ก็จะถูกกดดันทั้งค่าแรง แล้วก็ถูกกดดันว่าจะโดน AI เข้ามาแย่งที่ตลอดเวลาภายในปี 2030 นี้เหมือนกัน และในวิจัยยังบอกด้วยนะคะว่าความเท่าเทียมเนี่ยมันจะยิ่งไม่มีเหมือนกับแทบจะไม่เหลือเลยในยุคที่ AI มันพัฒนาขึ้นมาแบบเยอะมากๆ เพราะใครก็ตามที่มีความเชี่ยวชาญด้าน AI นั้นจะถูกถีบตัวขึ้นไปสูงสูงแบบที่ว่ามันไล่ตามกันไม่ได้อะค่ะ แล้วจากงานวิจัยที่เขาหามาตัวเลขปี 2030 มันก็ไม่ไกลจากนี้มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดเปลี่ยนที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมี skill ในการใช้ AI แล้วไปเป็นคนที่รอด หรือคุณจะปล่อยแล้วไม่ปรับตัวอะไรเลย แล้วถูกปัดไม่มีที่ยืนในหน้าที่การงาน ทีนี้เราจะพูดถึงกฎของการคัดสรร มีใครเคยได้ยินกฎของการคัดสรรของชาลส์ดาร์วินไหมคะ กฎธรรมชาติคัดสรรของชาลส์ดาร์วินบอกไว้ว่า คนหรือสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่รอดก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด และไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้มากที่สุด ตรงนี้เราค่อยๆไปกันนะ เราจะพบว่ากฎมันเหมือนเดิม แต่มันโคตรไม่เหมือนเดิมเลย เราค่อยๆไปกันนะคะ ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ย้อนกลับไปล้านปีที่ผ่านมา ไดโนเสาร์เนี่ยตัวที่มันเป็น specialist ตัวหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือ T-Rex T-Rex มันกินเนื้อใช่ไหมคะ แต่ว่าทั้งๆที่มันเป็นนักล่าที่แทบจะยิ่งใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ไดโนเสาร์มันก็ไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ โดนอุกกาบาตไอ้เจ้า T-Rex มันก็ม่องเท่งไปก่อนเลยนะคะ และถ้าเกิดว่ามันมีตัวไหนที่แบบหลุดรอดออกมาไม่ได้ม่องเท่งไปพร้อมกับอุกกาบาตมันยังต้องยังกินเนื้อใช่ไหม แต่ขอโทษด้วยนะ เนื้อตัวอื่นอ่ะ มันตายกันไปหมดแล้ว ทีนี้สมมุติว่าไอ้ T-Rex มันรอดมาได้อีกนะ แล้วมันไปสามารถที่จะเจอไดโนเสาร์ตัวอื่น ซึ่งเป็นเนื้อให้มันกินได้เนี่ย มันกินไปได้อีกนิดหน่อย มันก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะสุดท้ายมันก็ต้องหนาวตายอยู่ดีหลังจากยุคที่โลกเจออุกกาบาตค่ะ แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่รอดมาได้ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ ตัวเนี้ยกินง่าย อยู่ง่าย นอนง่าย ใช้ชีวิตง่ายๆ มันปรับตัวมาได้ ทำให้มันอยู่รอด แล้วก็วิวัฒนาการตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มาจนถึงทุกวันนี้ยุคที่ AI แม่งจะชนะมนุษย์อยู่แล้ว เราก็ยังเห็นหน้ามันอยู่เลยนั่นก็คือปีเตอร์ เงียบเงียบทำไมอ่ะ บทมีแค่นี้แหละ เสร็จแล้วออกไปเลย รับตังค์แล้วเดินออกไปได้เลย ซึ่งที่ทรายเล่ามาเนี่ยมันคือธรรมชาติคัดสรรชนิดที่แบบว่าสายพันธุ์ไหนไม่แข็งแกร่งพอปรับตัวไม่ได้ก็คือตุยไปเลยใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่จะคัดสรรในวันนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติคัดสรรแบบนั้น มันคือเทคโนโลยีคัดสรรค่ะ มันไม่ได้การคัดสรรแบบว่าใครไม่รอดก็เสียชีวิตไปแบบนั้นไม่ใช่ แต่มันคือการคัดสรรสิ่งที่ไม่จำเป็นกับระบบเศรษฐกิจออกไป มันคัดสรรตำแหน่งงาน อาชีพ และทรัพยากรที่ไม่จำเป็นให้ถูกกวาดออกไปจากระบบเศรษฐกิจค่ะ เกมที่มนุษยชาติจำเป็นที่จะต้องเล่นถึงแม้ว่าจะอยากหรือไม่อยากเล่นต่อไปนี้จึงเรียกว่า economic survival เอาตัวให้รอดจากระบบเศรษฐกิจค่ะ และสิ่งที่ทรายเปรียบเทียบให้ดู 2 อย่างก็คือ T-Rex ไดโนเสาร์ที่เป็น specialist ด้านการกินเนื้อถึงกับเป็น king ของสายพันธุ์ไดโนเสาร์เลย กับแมลงสาบ สัตว์ที่เป็น general กินได้อยู่ได้นอนได้ใช้ชีวิตได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ เราจะเห็นว่าตัว specialist อะมันไม่รอด ตัวที่รอดคือตัว general ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าความ specialist มันไม่รอดในยุค AI ยังไงจากพาดหัวข่าวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหมอก็โดน AI แซง อาชีพทนายนักกฎหมายก็โดน AI แซง อาชีพโปรแกรมเมอร์คนเขียนโปรแกรมที่เคยรุ่งเรืองสุดๆ ในยุค 10 กว่าปีที่ผ่านมา ก็โดน AI แซงค่ะ เพราะทุกเนื้อหาทุกตำราเลยที่มนุษย์ที่เป็น specialist ไม่ว่าจะเป็นหมอนักกฎหมายหรือว่าโปรแกรมเมอร์เรียนร่ำเรียนกันมาเป็น 10 ปี เราโยนข้อมูลเดียวกันนี้ให้ AI มัน learn LLM แค่ไม่กี่สัปดาห์ มันก็ชนะแล้วค่ะ ดังนั้นกฎเทคโนโลยีคัดสรรวันนี้ก็คือบอกเลยว่าอาจจะโชคดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแบบ specialist นะ คนที่ไม่ได้อยากเป็นหมอเป็นทนาย คุณมีโอกาสแล้วค่ะ เพราะคนที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียวแบบแหลมขึ้นมาเลยเนี่ย วันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่คุณจะรอดได้ขนาดนั้น แต่คนที่ขวนขวายหาความรู้แล้วก็สามารถที่จะทำได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน ความ general คือความแข็งแกร่งที่เรียกว่าการปรับตัวได้ และการมี AI ขึ้นมามันจะทำให้การที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถ general ได้ทำได้หลาย ๆ อย่างเนี่ยทุกอย่างมันง่ายขึ้นไปหมดเลยค่ะ และสิ่งนี้จะทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ที่ทรายบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็คือคำว่า personal army คนหนึ่งคนสามารถสร้างผลงานได้เท่ากับคนทั้งกองทัพ และด้วยหลักการนี้ก็จะทำให้ไอเดียของการสร้างบริษัทระดับพันล้านด้วยตัวคนเดียว มีโอกาสเป็นจริงที่เราจะได้เห็นได้ในปี 2025 นี่แหละค่ะ และในคลิป Sai Money Monster คลิปนี้นะคะทรายจะมาสรุปให้ฟังเขาว่าอำนาจของ AI เนี่ยมันแบ่งเป็นแค่ 4 อย่างเองนะ ที่มันจะครอบคลุมแล้วทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นกองทัพได้ค่ะ อำนาจที่ 1 power to build power to build นะคะก็คืออำนาจในการสร้างค่ะ เราสามารถที่จะสร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่ได้เองเลยนะคะ โดยการแค่แบบใช้ text generate เท่านั้น เครื่องมือที่ใช้ก็คือ AI Assist App Development นะคะ ส่วนแอปที่ใช้นะคะก็คือ Bolt.new แล้วก็ Repeat Agent ค่ะ อ่ะสองตัวเนี้ยทรายไม่ได้ใช้เอง แต่ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์ในการใช้แนะนำกันเข้ามานะ อำนาจที่ 2 power to automate อันนี้คือสิ่งที่มันกำลัง rising กำลังมาเลยในปี 2025 power to automate คือการทำให้ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติแบบ flow ด้วยนะ สิ่งนี้เรียกว่า agentic AI ค่ะ คือเหมือนการที่เรามีผู้ช่วยเป็น AI เป็นตัวเราแล้วเป็น agent ออกมาแบบอีกหลายหลายสาขาได้เลย ไอตัว automate เนี่ยมันจะทำให้งานที่เราจะต้องมานั่งทำซ้ำๆซ้ำๆกันหลาย ๆ ครั้งนะแบบไม่ต้องทำแล้ว บางครั้งทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าไองานที่เราทำเนี่ยมันเป็น task ที่ซ้ำและมันเป็น task ที่ยุ่งยากอะอย่างเช่นนะ ถ้าเกิดว่าทรายบอกว่าทรายอยากจะเอาของไปให้ลูกค้าวันปีใหม่ พูดแค่ประโยคเดียวแค่เนี้ยเชื่อป่ะตอนปีใหม่ทรายทำเยอะมากเลยอะก็คือทรายจะต้องมาดูก่อนว่าทรายจะซื้ออะไร ซื้อที่ไหนเปรียบเทียบราคาการเอาร้านไหนถูกที่สุดและคุณภาพดีที่สุด แล้วทรายก็จะต้องให้เลขาทรายอะโทรนัดลูกค้าใช่ป่ะว่าเออเราจะว่างวันไหนเพื่อที่จะมาเจอกัน แล้วแต่ละสถานที่มันอยู่ที่ไหนวางแผนการเดินทางยังไง จนสุดท้ายถึงจะเอาไปมอบให้ได้ ซึ่งบอกเลยว่าการจะเอาของขวัญปีใหม่ไปเดินทางมอบให้หลาย ๆ คนน่ะมันเป็นเรื่องเหมือนจะง่าย แต่มันไม่ง่ายเลยนะ ซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี้ยแหละ สมมติว่าถ้าเกิดว่าทรายมี agentic AI แล้วทรายใช้เป็นแล้วเนี่ยทรายจะสามารถบอกได้เลยว่าเออทรายอยากจะให้ของขวัญปีใหม่เป็นสิ่งนี้ตึ๊ดๆๆให้มันไปหาร้านแล้วเปรียบเทียบราคามาได้เลยทรายสามารถบอกได้ด้วยว่า ช่วยเลือกร้านมาให้หน่อยฉันอยากได้ร้านที่ราคาดีที่สุดและคุณภาพดีที่สุด มันก็จะเลือกร้านมาให้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแบบช้อปปิ้งเอง มันก็เสียเวลาเยอะนะ แถมมันยังสามารถเป็นเลขาโทรไปนัดลูกค้าในเวลาที่เราแบบพอดีกันสามารถเช็ค schedule ได้เลย แล้วเราก็จะสามารถรวบทั้งหมดเนี่ยลงมาให้มันเหลือระยะเวลาแค่จากที่ตอนนั้นทรายทำแบบใช้เวลาเป็นสัปดาห์ มันอาจจะเหลือแค่ชั่วโมงเดียวทุกอย่างเสร็จ แล้วก็ให้มันทำบัญชีแบบคิดภาษีให้ด้วยตอนจบ โอ้ จริงมันทำได้ หรืออย่างคนที่เป็น entrepreneur อย่างทรายเงี้ยทรายทำช่องใช่ปะทรายก็ต้องทำหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงาน production งานทีมเซลล์ งานทีมคอนเทนต์ งานทีมบริหารจัดการไหนจะตัวเองออกอีเวนต์อีกไหนจะตัวเองต้องไปรับ job ที่อื่นอีกหลาย ๆ ที่อีกใช่ปะเนี่ยสมมุติว่าทรายคิดแบบนี้นะ แล้วทรายอยากจะจ้างเลขาสักคนหนึ่งมาเพื่อทำทั้งหมดนี้แทนทรายอ่ะทรายใช้คนเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องใช้ skill ที่หลากหลาย แต่ทรายสามารถที่จะ จ้าง AI agent ขึ้นมาได้ โคลนตัวทรายออกมา ให้มันมี skill ในช่องที่แตกต่างกัน ตัวหนึ่งไป Production ตัวหนึ่งไป Management ตัวหนึ่งไป Content อีกตัวหนึ่งไป Marketing แล้วให้ทุกคนทำงาน แล้วทรายยังสามารถให้ agentic AI พวกนี้พวก agent พวกนี้มันประชุมงานกันแล้วให้ผลงานใหม่กับทรายได้ด้วย ทีนี้เราก็เอาเงินมาจ่ายค่า subscription AI แทนที่จะไปจ้างเลขานะคะ เราก็จะได้งานที่เยอะขึ้น ลดการวุ่นวายใจแล้วก็ลดเงินด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะ ทรัพยากรที่มันจะประหยัดให้เราได้มากที่สุดเลยก็คือเวลา เพราะทุกวันนี้มนุษย์แข่งกันที่เวลาค่ะ เงินหรือว่าทรัพยากรอื่น ๆ ทรัพยากรคนอะไรใด ๆ ก็ตามมันแข่งกันได้ อย่างเดียวที่แข่งกันไม่ได้คือเรื่องเวลา และถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำเวลา 24 ชั่วโมงให้เรา run งานได้ตลอดเวลาด้วยไอ้ agentic AI มันไม่ต้องนอน แค่นี้เรามีโอกาสชนะมากกว่าคนที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ส่วนโปรแกรมที่จะทำให้เราสามารถใช้ agentic AI ได้นี่มันก็มีตั้งแต่ ChatGPT Relevance AI Make.com แล้วก็ตัวใหม่ที่ทรายยังไม่ได้ลองเลยก็คือ Gemini 1.5 Deep Research ใครลองแล้วมาบอกด้วย อำนาจ AI อำนาจที่ 3 คือ Power to Create อันเนี้ยช่อง Sai_MoneyMonster ใช้กันแบบหนักมากนะคะ ก็คือพวกที่ generate รูป generate วิดีโอ แล้วก็ generate content ด้วย ทีมเราใช้ Midjourney ในการ generate รูปในการทำปกนะคะ แล้วก็เอาไปวาง position ต่างๆใน Canva ซึ่งมันก็จะสามารถใช้ AI ในการปรับนู่นปรับนี่ได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วนวิดีโอที่เห็นว่าหลายๆคอนเทนต์ของเราทำออกมาเป็นแบบ AI generation ใช่ไหม เราก็ทำมาจากเอา Midjourney เนี่ย gen รูปขึ้นมาก่อน แล้วก็เอามันไปโยนใส่ Runway ML อีกทีหนึ่งก็จะสามารถ gen เป็นวิดีโอออกมาได้ แล้วก็ไปเรียบเรียงในโปรแกรมตัดต่อปกติ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เพลงแบบ soundtrack ของตัวเองนะ ไปที่ Suno แล้วมันยังมีอีกสำหรับคนที่ขี้เกียจจะถ่ายรูปบ่อยๆ สมมติว่าถ่ายรูปรูปนึงแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ให้ทีมงานอ่ะเอารูปเนี้ยอยากไปทำเป็นท่าอะไรก็ไปทำเหอะ ก็คือใช้โปรแกรม Replicate ค่ะ มันก็จะสามารถทำให้รูปของคุณหนึ่งรูปแบบเป็นแบบ action แบบบ้าบอคอแตกอะไรก็ได้ ตามที่ทีมงานเขาอยากได้ มันก็เร็วทั้งเราแล้วก็เร็วทั้งเขาด้วย แต่ว่าเอาจริงๆทรายไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าทรายชอบถ่ายรูป และอำนาจสุดท้ายนะคะ ที่จำเป็นจะต้องมีเลย เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำ AI ยังไงก็ตาม ถ้ามันไม่มีคนดูอ่ะ มันทำเงินไม่ได้ค่ะ อำนาจสุดท้ายอำนาจที่ 4 ก็คือ power to connect วิธีการที่จะทำให้มีคนมาดูได้ วิธีการที่จะทำให้มัน connect กับคนได้ คือจะต้องสร้างอิทธิพลได้ใช่ไหมคะ วิธีการที่เราจะสร้างอิทธิพลได้มันก็คือเราจะต้องสื่อสารรู้เรื่องด้วย การสื่อสารเนี่ยแหละมันจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะโดดเด่นขึ้นมาจากคนอื่นได้ เพราะเอาจริงๆ คนที่สื่อสารแล้วมันแบบเคลียร์เข้าใจง่าย มันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น แล้วเราจะขยับจากการแค่สื่อสารรู้เรื่องมาเป็นสื่อสารเก่งได้เนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้เก่งด้วยค่ะ ก็คือการเขียน ให้เก่ง วิธีการเขียนให้มันดีมีประสิทธิภาพก็คือการ คิด แบบ เคลียร์ และคิด แบบ มีระบบระเบียบค่ะ แล้วนอกจากเราจะต้องคิดให้เคลียร์คิดแบบมีระบบระเบียบได้แล้วเนี่ย มันต้องมีทรัพยากรมาให้เราคิดด้วยนะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นข้อมูล research งานวิจัยอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ย มันต้องไปหาของดี มาทำกับข้าวด้วย เพราะ loop มันจะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ มันจะง่ายใช่ไหม คนก็จะจำได้ แล้วพอคนจำได้เนี่ย เราสื่อสารบ่อยๆ อย่างมีวินัย มันจะทำให้เกิด personal branding และพอมันเกิด personal branding ที่บ่อยและน่าสนใจมากพอ มันก็จะทำให้
เกิดผู้ติดตาม
ใช่ แล้วการเขียนที่ดีหรือการหา resource ที่ดี ทรัพยากรงาน research ที่ดี มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ AI ช่วยคุณได้ค่ะ ส่วนโปรแกรมที่ช่อง Sai Money Monster ใช้กันอยู่นะคะก็คือ บอกดีไหมนะ <laughs> บอกไปเถอะเพราะว่าใครๆเขาก็ใช้กันค่ะ ก็คือ Claude นี่เอง เอาจริงๆมันใช้เวลาเยอะมากๆนะคะ ในการที่จะใช้ AI ทั้งหมดทั้งมวลให้มันแบบมี skill ดีทำได้คล่องอะไรต่างๆ นานา เพราะว่าทรายเองก็ใช้เวลาเยอะมากๆในการที่จะทำตัวตัวหนึ่งให้มันคล่องขึ้นมาได้ และทรายก็ไม่ได้ใช้เป็นทั้งหมดด้วยค่ะสำหรับช่อง Sai Money Monster เรายังมีทีมงานที่แบบว่าช่วยกันใช้คนละตัวคนละระบบอยู่ นั่นแหละ อย่างที่บอกว่ากว่าเราจะฝึก AI skill ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ากันมาได้ มันไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้จะเก่งสักหน่อย มันต้องใช้เวลากันเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะ บอกเลยทรายเองก็ไม่ได้ทำเป็นหมดทุกอย่างค่ะ เพื่อนๆที่ยังทำไม่เป็นนะคะ เราไม่ต้องแบบท้อถอยกันไป ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรายังฝึกแล้วไม่เก่งก็ถือว่า skill ยังไม่เน้น แต่ไปโดดเด่นกันที่gadget สาย glam กันก็ได้ ไปตอนนี้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยที่ร้าน BaNANA และ Studio7 ค่ะ